เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สาม พฤษภาคม ที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์ท่านเจ้าคุณจอมพล เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี สำนักงานเทศบาลเมืองศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พรรคก้าวไกลได้จัดเวทีหาเสียง เพื่อขอคะแนนจากชาวศรีราชา นำโดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล นางสาวเบญจา แสงจันทร์ อดีตสสปาร์ตี้ลิสต์ พรรคก้าวไกล และนางสาวกฤษ ชีวธรรมานนท์ ผู้สมัครสสในพื้นที่ศรีราชา ได้ปราศัยถึงนโยบายของพรรคที่มีมากว่า สามร้อย นโยบาย กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ท่ามกลางแฟนคลับที่เป็นนักเรียน นักศึกษา คนทำงาน เข้าร่วมฟังการปราศัย และอยากเข้ามาใกล้ชิดนายพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกลกันอย่างแน่นขนาดที่อนุสาวรีย์จำนวนกว่า หนึ่งพัน คน โดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ขึ้นเวทีประมาณ สิบห้า นาที ก่อนเดินทางกลับ โดยชูนโยบาย กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี หรือก้าวไกลได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล จะขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาททันที ซึ่งถ้าเงินเฟ้อมากขึ้นเท่าไหร่ ค่าแรงก็จะขึ้นตามโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ค่าแรงเท่าเทียมกับทั่วโลก รวมทั้งจะทำให้อำเภอศรีราชาเป็นเมืองอุตสาหกรรม จัดการกับขยะอุตสาหกรรม พร้อมชูกฎหมายจัดการบริหารสิ่งแวดล้อม การเคลื่อนย้ายขยะอุตสาหกรรม ต้องแจ้งรัฐบาลก่อน หลังจากนั้นก็ได้ถ่ายเซลฟี่กับแฟนคลับ และผู้ที่มาร่วมฟังการปราศัยในครั้งนี้ ก่อนที่จะเดินทางไปปราศัยต่อในพื้นที่บางแสนต่อไป
กาพรรคอะไร ต้องมือดังๆยาวๆให้ตัวเองดีๆเลย บ้านใหญ่ ชนมันทางบ้านใหม่ ด้วยการเมืองใหม่ดีไม่ดี อุตสาหกรรมสำหรับนายทุนเพียงอย่างเดียวครับพี่น้อง เรื่องเกี่ยวกับแรงงานพี่น้องศรีราชาและชลบุรีฟังให้ดี พิธาเป็นนายกเมื่อไร พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ ค่าแรงท่านพี่น้องขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาททันทีดีไม่ดีครับพี่น้องแรงงาน แรงงานขึ้นอัตโนมัติ ค่าเงินเฟ้อของแพงค่าแรงถูกขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นค่าแรงครั้งสุดท้ายโอ้ยกว่าจะขึ้นได้ต้องเลือกตั้งต่อไปนี้ไม่ต้องรอเลือกตั้งขึ้นอัตโนมัติทันทีเราบรรจุเป็นกฎหมายเงินเฟ้อขึ้นเราก็ขึ้นตามเศรษฐกิจโตเราก็ขึ้นตามเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขระหว่างประเทศกับแรงงานอย่างนี้ดีไหมครับพี่น้อง คือสิทธิในการรวมตัวแบบสากลเหมือนอย่างที่ศรีราชานี้มีคนญี่ปุ่นมีคนเกาหลีมีคนฝรั่งมาลงทุนกันมากมายแรงงานไทยแรงงานศรีราชาก็ต้องเท่าทันโลกกับแรงงานทั่วโลกเช่นเดียวกัน ประชาชนทราบใช่ไหมขยะอุตสาหกรรมก็ดีขยะอันตรายก็ดีออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดการได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คำถามมันมีอยู่ว่าแล้วอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปอยู่ที่ไหน ถ้ามันไม่ได้อยู่ในบ้านของเราร่างกายของเราถนนหนทางของเรา พรรคก้าวไกลเสนอแล้วกฎหมายบริหารสิ่งแวดล้อม พี อาร์ ที อาร์ อีกหน่อยมีการเคลื่อนย้ายขยะต้องแจ้งรัฐบาล แต่
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.